นี่พี่หมูตังกับน้องหมูแตมนะคะ จะขอลงพร้อมกันเลยนะ ลงพร้อมกันเลยลูก เอาไปเลย <laughs> ตังไม่ลงพร้อมน้อง <laughs> ให้ดูวิวบรรยากาศ สระว่ายน้ำที่โรงแรมนะคะ สวนน้ำใหญ่มาก นี่แล้วก็มี2ตึกใหญ่ๆนะคะเนี่ย แล้วก็ติดทะเลด้วยค่ะ หมูตังกระโดดอีกไหม หมูแตมกระโดดอีกไหมลูก ตัง ไม่มีเสียงตอบรับนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในโรงแรมนะคะ มีอะไรบ้าง โรงแรมนี้ใหญ่มากเลยค่ะ นี่พี่หมูตัง พี่หมูตังไปอีกแล้ว อ้าว อยู่นี่เอง ตามความรู้สึกเป็นไงครับ กระโดดน้ำลึก3เมตร80
เจ็บมือเจ็บนิ้วมือ
ความรู้สึกเป็นไงครับ เจ็บนิ้วมือ น้องหมูแตมความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ หนูกระโดดกี่รอบแล้วคะเนี่ย
กระโดดหลายรอบ
โอ้โหเป็น 10รอบแล้วนะคะ
อันนี้เป็นหลายเมตรเลย
3เมตร80ค่ะ
หืม
ลึกมาก ลึกมากที่สุดตั้งแต่เราเคยเล่นน้ำมานะคะ กระโดดพร้อมกันได้ไหมลูก ตังกับแตมพร้อมกันได้ไหมลูก อ้าว 1 2 3 กระโดดเลย <laughs> แตมไม่กระโดด <laughs> กระโดดเลยค่ะ เอาสู้ตายสู้ตาย <laughs> กระโดดเป็น10รอบแล้วนะคะ ลูกสาวเนี่ย เล่นไม่เหนื่อยเลยวันนี้ <laughs> โอเคค่ะ ฝาก กดไลค์ กดติดตามให้น้องหมูตังกับหมูแตมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองคนนะคะ สวัสดีค่ะ